สวัสดีท่านผู้บริหารแล้วก็ เพื่อนๆชาวสวสที่รักทุกท่านนะครับก็จริงๆแล้ว พวกเราคงเห็นตรงกันเนาะ คือประเทศไทยเนี่ย มันเป็นประเทศที่น่าจะน่าจะเจริญไปได้ไกลกว่านี้นะ เพราะเราเนี่ยไม่มีภัยธรรมชาติอะไรที่หนักหนาสาหัสนะ แล้วเราก็มีในน้ำมีปลาในนามีข้าว นะมีความอุดมสมบูรณ์มีที่ราบกว้างใหญ่พอสมควรเนาะ แต่ว่าที่สิ่งหนึ่งที่เรายัง กระท่อนกระแท่นอยู่ทุกวันนี้เราก็เห็นได้จากข่าวนะ ฟังจนจนพวกเรารู้สึกว่ามัน มันสะอิดสะเอียนเนาะเออ มีคนถูกหลอกมีคนถูกโกง มีนักการเมืองเอ่อหลายระดับที่ที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ คือถ้าเรื่องพวกนี้ยังไม่หมดไป นะมันก็มันก็จะทำให้ประเทศเราไปไปได้แค่นี้มันก็จะไปไม่ได้อย่างที่เป็นเนาะการที่เรามารวมตัวกันอย่างน้อยที่สุดตั้งสติร่วมกันเนาะ ว่าทุกอย่างคงแก้ไม่ได้ถ้าเราไม่เริ่มที่ตัวของเราเองตั้งปณิธานกับตัวเองว่าเราจะไม่โกงเราจะไม่ทุจริตนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีความสำคัญขอให้พวกเรานะครับได้ยึดถือ คำสอนของสมเด็จพระบิดานะครับ ที่ท่านสอนว่าขอขอให้ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สองนะครับแล้วก็ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งนะครับแล้วถ้าเราทำอย่างนั้นได้จริงเนี่ยสุดท้ายเนี่ยลาภยศสรรเสริญเนี่ยนะครับและเกียรติยศทั้งหลายเนี่ยมันก็จะตกกับเราและครอบครัวของเรา โดยปริยาย
ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายด้านสุขภาพ สถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข มุ่งมั่นที่จะสร้างระบบสุขภาพที่ยั่งยืน และเป็นธรรมสำหรับทุกคน เราพร้อมขับเคลื่อนการวิจัยด้านสุขภาพ ด้วยหลักคุณธรรมและความโปร่งใสทุกขั้นตอนของการทำงานของเราตั้งอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบ และการมีส่วนร่วม ผลงานวิจัยของเราไม่เพียงแต่อยู่บนกระดาษแต่ถูกนำไปปฏิบัติจริง เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบาย และเสริมสร้างสุขภาพที่ดีให้กับคนไทย เรามุ่งมั่นที่จะสร้างระบบสาธารณสุขที่ทุกคนเข้าถึงได้อย่างเท่าเทียม เพราะเราเชื่อว่า สุขภาพที่ดี คือสิทธิพื้นฐานของทุกชีวิต